ได้ยินเสียงมาจากฟากโน้นครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เจอกันในป่าอีกแล้วครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสเข้ามาในป่าต่างถิ่นนะครับ ซึ่งป่าแถบนี้ผมยังไม่เคยเข้ามาเลย ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ผมเข้ามาถึงเนี่ยเจอเข้ากับแคมป์ปริศนา ไม่รู้ว่าเป็นแคมป์ของใครมาสร้างไว้นะครับพี่ๆอยู่ด้านซ้ายมือผมเดี๋ยวค่อยพาพี่ๆไปดูนะครับวันนี้ต้องบอกพี่ๆว่าผมตั้งใจที่จะมาขัดห้างนะครับซึ่งต้นไม้ต้นนี้ผมจะขัดห้างนะครับ ดูคล้ายกับต้นไทรเลยแต่ไม่น่าจะใช่พี่ๆนะถ้าต้นไทรเนี่ยรากเขาจะมีความใหญ่แล้วก็ยาวนะแต่ต้นนี้เนี่ยดูเหมือน ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรนะครับเมื่อสักครู่ผมเนี่ยได้นำตอกที่นำมาจากบ้านนะครับเอาลงไปแช่น้ำซึ่งตอกเนี่ยถ้าเราทำเสร็จเนี่ย เราต้องเอาไว้ที่ที่มันแห้งๆนะครับพี่ๆถ้าเอาไว้ที่ชื้นเนี่ยตอกมันจะขึ้นรานะครับซึ่งปกติเนี่ยผมทำตอกไว้ที่บ้านแล้วก็เอาไปไว้ด้านบนนะครับด้านบนแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นที่ทำกับข้าวทำอาหารอะไรเงี้ยให้มีความร้อนเนี่ยโดนอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ไม่ถึงกับร้อนมากนะครับถ้าร้อนมากเนี่ยตอกก็จะมีความเปราะหักง่ายนะครับ นะก็เป็นตอกที่ผมเนี่ยทำไว้แล้วก็เมื่อกี้ผมได้นำไปแช่น้ำซึ่งเราแช่น้ำเนี่ยจะทำให้ตอกเนี่ยมีความเหนียวขึ้นนะครับจะแช่ไว้สักประมาณสองชั่วโมง นะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปตัดไม้ไผ่บนเขานะครับลากลงมาถึงบริเวณตรงนี้ ซึ่งจะขัดห้างบนต้นไม้ต้นนี้นะ ไม่รู้ว่าห้างผมจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็วันนี้ จะเจอกับอะไรบ้างนะครับมานอนในป่าที่ผมยังไม่เคยมานอนนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะไปตัดไผ่กันก่อนพี่ไปครับ นี่เลยพี่พี เอฟ ซี แคมป์ที่ว่านะครับไม่รู้ว่าใครเขามาสร้างไว้พี่ๆด้านบนก็จะใช้เป็นกิ่งก้านของไผ่ลวกนะครับเอามาคลุมไว้แบบนี้ นี่นะน่าจะกันลมได้แต่ไม่น่าจะกันฝนได้ ด้านล่างก็จะเป็นพื้นเอาไว้สำหรับนอนนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นแคมป์ชั่วคราวพี่ๆอ่ะไปเราไปตัดไผ่กันดีกว่าครับ เสร็จแล้วนะครับกับห้างของผมครับ มาครับเดี๋ยวผมพามาชมพี่ๆ โอ้เหนื่อยเอาเรื่องเลย ตอนนี้เวลาปาไปสี่โมงสี่สิบห้านาทีแล้วนะครับ ขัดห้างคนเดียวเหนื่อยมากนะพี่ๆแต่ก็เสร็จถือว่า พอใจกับห้างอันนี้เลยพี่ๆนะครับ นี่ ห้างนี้ นอนได้ประมาณสองคนพี่ๆนะซึ่งผมจะหันหัวไปฝั่งด้านนี้ ส่วนอันนี้ก็คือกองไฟนะครับคืนนี้ผมจะก่อไฟด้านบนนี้นะครับหลังจากที่ผมเนี่ยทำกับข้าวทำอะไรเสร็จถ้าขึ้นมาบนนี้ผมจะไม่ลงไปแล้วนะครับ นะ เดี๋ยวจะไปหาฟืนหน่อยครับจะก่อไฟแล้วก็หุงข้าวทำกับข้าวกินแล้วพี่ๆ ผมขึ้นมาอยู่ยังห้างแล้วนะครับ ขึ้นมาบนนี้บอกเลยครับว่าผมจะไม่ลงไปแล้วพี่ๆ เมื่อกี้ผมได้ไปตักน้ำนะครับพี่ๆนี่ ไปตักน้ำแล้วก็ไปอาบน้ำมาแล้วนะครับ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยแล้ว นะ ก็คืนนี้เราจะลองมานอนในสถานที่ที่ผมเนี่ยยังไม่เคยมานอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือว่าได้สัมผัสอะไรหรือเปล่า นะ มาหุงข้าวด้วยครับพี่ๆหิวข้าวมากเลยตอนนี้ มาครับ เสร็จไปแล้วนะครับพี่ๆกับข้าวในคืนนี้ กว่าจะเสร็จนี่โอ้โห โอ้ใช้เวลาไปหลายชั่วโมงกันเพราะว่า วันนี้ผมขอนำเสนอแกงฮังเลพี่ๆนี่นะ แกงฮังเลแล้วก็มันต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าหมูเนี่ยชิ้นใหญ่นะครับต้องรอให้หมูมันค่อนข้างเปื่อยนะครับถึงจะอร่อย เนาะ นี่เลยครับมีมันด้วยแล้วก็ <coughs> มีมะเขือเทศนะ ไม่รู้ว่าตรงตามสูตรเป๊ะๆหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นสูตรของผมเองนะครับพี่ๆโอ้ อากาศอบอ้าวเหมือนกันนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าคืนนี้ฝนจะเทลงมาหรือเปล่า นะครับ มากินข้าวกันดีกว่าครับพี่ๆกินข้าวเสร็จเราจะได้พักผ่อนกันละมาครับ นี่เลยพี่ๆแกงฮังเลครับผมใส่กับสามชั้นครับ อืม อืม อร่อยหอมเครื่องเทศมากๆพี่ๆนะอืม อร่อยบอกไม่ถูกพี่ๆ อืม ผมกินข้าวเสร็จได้สักพักแล้วครับนะแล้วก็เมื่อกี้นอนเล่นไป ไม่รู้ว่ามีเสียงอะไรกระโดดเข้ามานะครับพี่ๆ ได้ยินเสียงมาจากฟากนู้นครับ นะฝั่งนู้นนะเสียงกระโดดค่อนข้างดังเลยอะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่กระโดดนะครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับพี่ๆ นะ โอ้อากาศคืนนี้เริ่มจะเย็นแล้วนะครับยิ่งดึกเนี่ยก็ยิ่งเย็นผมมาขัดห้างในวันนี้เนี่ยตอนแรกผมเนี่ยนึกว่าต้นนี้ไม่ใช่ต้นไทรแต่ว่าพอมาเห็นใบกับลูกกับผลเขาที่กำลังออกนะครับ สรุปแล้วคือต้นไทรนะครับพี่ๆ นะ นี่เลยครับลูกกำลังออกเลยแต่ว่ายังอ่อนอยู่นะครับยังไม่สุก น่าจะสุกอีกประมาณสักเดือนสองเดือนน่าจะสุกนะครับไม่รู้ว่าเสียงอะไรกระโดดพี่ๆเดี๋ยว จะนอนแล้วนะครับคืนนี้ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ตอนเช้าทุกๆคนนะครับ เช้านี้ผมตื่นแล้วนะครับ เช้าๆแบบนี้นี่นะ จิบกาแฟกันครับผม อ่า รสชาติดีมากแล้วก็เข้ากับบรรยากาศมากๆครับพี่ๆ เมื่อคืน ตอนที่หลับไปเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงอะไรนะครับ คือเสียงเนี่ยผมได้ยินมาจากฟากด้านบนนี้ มันเป็นเสียงเดินจุบจับจุบจับ ได้ยินเสียงหลายรอบมากนะครับ แต่ผมไม่ตื่น ไม่ได้ตื่นออกมาส่องดูนะครับว่าเป็นตัวอะไร นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ใหญ่แหละพี่ๆ เนาะแต่ก็ดีครับที่เขาเนี่ยไม่ได้มาใกล้ผมมาก ถ้ามาใกล้แบบระยะประมาณเนี้ย ผมก็อาจจะต้อง ต้องระวังตัวแล้วนะครับ แต่ว่าที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนเนี่ยเสียงมันค่อนข้างไกล น่าจะอยู่ประมาณด้านบนนู้นเลย นะก็เดี๋ยวเช้านี้ผมจิบกาแฟเสร็จเนี่ย ผมจะลงจากห้างนี้ละ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับพี่ๆสำหรับเช้านี้เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ